สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ครับช่องหนุ่มพระบ้านเหมาๆมาแล้วนะพี่นะ วันนี้ก็ได้ของเข้ามาใหม่1ชุดเต็มๆเลยพี่นะฮะวันนี้ไปนั่งคัดของมาตั้งแต่เช้าเลยนะพี่นะได้ของเข้ามาแบ่งปัน1ชุดนะครับ ชมชอบชิ้นไหนสนใจตรงไหนยังไง พูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะครับ 0919285535 นะครับนะ 0919285535 นะพี่นะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับผมแอดมาไว้ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น Line แอดนะครับก็จะเป็น @937gyicl นะครับ Line แอดมีไว้ทั้งแจ้งเตือนนะพี่นะ แล้วก็มีไว้ทั้งสอบถามด้วยเนาะเวลาอยากชมชิ้นไหนองค์ไหนยังไง สอบถามผ่านไลน์ผ่าน Line แอดได้หมดพี่นะฮะทุกช่องทางการติดต่อนะครับนะวันนี้ได้ของมา 20 กว่าชิ้นพี่นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มชมกันเลยนะครับเนาะ500 บาททุกองค์ทุกชิ้นเหมือนเดิมพี่นะครับวันนี้มากันแบบ คัดสวยๆเด็ดๆมาให้หลายองค์เลยนะเดี๋ยวลองดูนะครับนะชมชอบชิ้นไหนยังไงก็บอกกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะรายการแรกรายการที่1นะพี่นะองค์นี้เป็นพระสมเด็จเลยนะครับเปิดมาก็เริ่มด้วยสมเด็จสวยๆแบบนี้ครับ เป็นพิมพ์สมเด็จวัดระฆังนะครับนะพิมพ์ชิ้นนี้นะครับเนาะเนื้อหาดีพี่เนื้อหาแห้งมากครับนี่ฮะ เนื้อหาแห้งเนื้อหาสวยเลยนะครับแล้วก็มวลสารแน่นๆแบบนี้ เห็นไหมครับ สวยคมพี่เนื้อดีผิวแห้งมากนะครับรายการแรกเลยนะเอาไป500 บาทนะครับนะสวยๆแบบนี้นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่2ครับ รายการนี้เป็น พระนางพญานะครับนะเนื้อดินนะครับเนื้อดินนะฮะ นี่นะครับนะเป็นพระนางพญานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าโค้งครับพี่นะครับเนื้อหาดีมากเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อนะ นี่ฮะ เนื้อดีแร่สวยเลยพี่นะครับพิมพ์คมๆแบบนี้นะ หูนะครับแขนนะเนื้อแห้งๆแบบนี้ครับ ลายมาแบบนี้ครับพี่นะดูให้ชอบครับผมดูชอบจัดได้จัดเลยพี่500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่3ครับ ชิ้นนี้เป็นพระหูยานครับพี่หูยานองค์นี้เป็น เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับเนื้อสนิมแดงนี่พี่เห็นไอ้แมงกินพระไหม <laughs> มาอีกแล้วนี่ก็ได้มาเมื่อเช้านี่เลยนะครับองค์นี้เป็นพระหูยานนะพี่นะเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับได้มาแบบนี้เลยพี่ดูสภาพพระครับ นี่ฮะ สวยมากนะครับนะสวยเลยนะครับชิ้นนี้ดูให้ชอบพี่ดูชอบจัดได้จัดนะครับเอาไป500 บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่4ครับผมเป็นพระเหรียญนะฮะวันนี้ได้เหรียญมา3เหรียญ ก็สวยทุกเหรียญนะพี่นะแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับเนาะดูเป็นดูชอบค่อยจัดนะพี่นะผมดูไม่ค่อยแม่นนะเหรียญนะได้มาแบบนี้ไปแบบนี้แหละนะครับเหรียญนี้นะฮะรายการที่4นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะฮะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับนี่เลย2460เหรียญอาร์มนะพี่นะ ส่องให้ดูหน้ากันนิดนึง คมมากพี่นะฮะ คมมากๆนี่ขอบตัดนะครับ หลังนะพี่นะ ผิวพรรณเดิมผิวพรรณดีพี่ดูให้ชอบครับผมดูชอบดูเป็นจัดได้จัด500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่5ครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญนะฮะเหรียญพระปฏิมากรมงคลบพิตรศรีอยุธยานะครับก็ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเหรียญที่ชื่อเหรียญแล้วนะเหรียญหลวงพ่อโตนะห่วงเชื่อมนะพี่นะนี่แล้วเขาเชื่อมเอียงด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจเอียงหรือว่าเขาเอียงมาแบบนี้หรือว่าเหรียญเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่มันก็เดิมดีนะพี่นะก็ดูธรรมชาติดีนะครับเนี่ย แปลกเหมือนกันนะฮะเชื่อมเอียงมานะครับเนาะ ได้มาแบบนี้แหละนะฮะไปแบบนี้เลยเนาะดูชอบดูเป็นจัดไปพี่เอา500นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่6ครับผม นี่ฮะยอดธงครับ ชิ้นนี้หน้าตาค่อนข้างที่จะ ผมว่าแปลกๆนิดนึงนะแต่ว่า ก็ไม่เคยเห็นหน้านี้เอาต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะไม่เคยเห็นหน้านี้เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะฮะเนื้อหานะครับนะเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับเนื้อหาค่อนข้างเก่านะฮะเดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อกันนิดนึงเนาะ นี่ครับ เนื้อเขาก็หลายวันนะดีนะพี่นะมีเหลืองมีแดงนะครับเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะฮะ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ ผิวพรรณก็ตามภาพเลยพี่นะฮะ ผิวพอใช้ได้นะพี่นะแล้วก็นี่รอยตามมุ้งอะไรก็ขึ้นเหมือนกันนะฮะก็ลองดูนะครับถ้าชอบก็จัดไปเนาะเอาไป500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่7ครับผมนี่ฮะหลวงพ่อเนียมครับได้มา2ชิ้นวันนี้แล้วเก่าสวยทั้งคู่เลยอันนี้จริงๆไม่ได้สะอาดขนาดนี้นะเอามาผมเอามาปัดมาแปรงนะครับเพราะว่าตอนที่ได้มาเนี่ยฝุ่นมันเกาะค่อนข้างหนาแล้วก็อยากยกอยากย่ายอะไรเนี่ยมันเยอะนะครับแล้วมันเลอะเทอะนะผมก็เลยมาทำความสะอาดหน่อยแต่ไม่ได้ล้างนะพี่นะเพราะว่าเนื้อตะกั่วเนี่ยล้างไปปุ๊บ เป็นตะกั่วใหม่เลยพี่ <laughs> นะครับนะฮะถ้าเนื้อตะกั่วถ้าได้ไปล้างทีเดียวนี่คือไปเลยนะพี่นะผิวนะครับเพราะว่าตะกั่วเนี่ยเก่ายากนะฮะ นี่ ชิ้นนี้นะครับนะรายการที่7นะครับนะเป็นพิมพ์เสียนโล้น2หน้านะพี่นะหลวงพ่อเนียมนะครับวันนี้ผมได้มา2ชิ้นที่เป็นของหลวงพ่อเนียมนะฮะ แล้วสวยทั้งคู่เลยองค์นี้ก็ล่องรอยนะครับเนาะล่องรอยเนี่ยไอ้ความที่ว่าเนื้อตะกั่วมันอ่อนอยู่แล้วใช่ไหมพี่เนี่ยพอเวลาเขาเก็บไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยมันไปกระทบกระแทกมันจะยุบหมดเลยพวกนี้ นะครับเนี่ย นะครับแล้วพระก็สภาพผ่านการคลองใช้ด้วยแหละนะก็มีร่องรอยความสึกมีให้เห็นบ้างนะครับเนาะแต่พระก็ยังถือว่าสวยนะพี่นะสวยนะครับนี่ บล็อกประกบนะครับ รายการที่7นะครับนะดูให้ชอบนะครับดูชอบจัดไปพี่เอา500นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่8ครับผม ชิ้นนี้เป็นหลวงพ่อเนียมอีกหนึ่งองค์ฮะเป็นพิมพ์พระประธานนะครับนะพิมพ์เล็กนะฮะเป็นพิมพ์พระประธานพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้ก็เก่านะพี่นะพี่ดูเนื้อเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อ อันนี้เจ้าของเดียวกันนะพี่นะได้มาพร้อมกันเมื่อเช้า นี่ฮะหน้าตายังติดชัดอยู่นะครับเนาะแต่ว่ารอยยุบรอยอะไรเนี่ยมันมีแล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องแบบ คือมันมีอยู่แล้วพี่เนื้อตะกั่วนะครับเนาะถ้าจะให้สวยวิ้งวิ้งเลยนี่ต้องเก็บดีจริงๆนะสำหรับเนื้อตะกั่วนะครับเนี่ย ตะกั่วเก่านะพี่นะเห็นไหมฮะคราบตะกั่วนะ นี่คราบเดิมเขาเลย ทำความสะอาดนิดเดียวเองเมื่อเช้าสวยมากนะครับดูชอบจัดไปพี่500นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่9ครับผม ชิ้นนี้เป็นพระนาคปกครับผมนาคปกเนื้อทองผสม องค์นี้นะผมต้องบอกแบบนี้คือผมอ่ะไม่ชัวร์เจ้าของเขาบอกว่าน่าจะเป็นหลวงปู่ใจนะครับแต่ว่าไอ้ด้านหลังเนี่ยมันมีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็เลยไม่ชัวร์ว่าเป็นที่ไหน นะเพราะฉะนั้นองค์นี้ผมขออนุญาตไม่ยัดที่นะแต่พี่ดูเนื้อนะผมส่องให้ดูเนื้อนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เนื้อคือเก่ามากพี่ เห็นไหมครับ เนี่ยคราบสาแดงคราบ <coughs> เขียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนื้อหาเขาเป็นเนื้อทองผสมเนาะพี่เนาะมันก็จะมีคราบน้ำทองวิ่งนะครับเนี่ย แล้วพระองค์นี้บ้านเลยพี่บ้านเดิมเลยนะเนี่ย ส่องให้ดูกันแบบนี้เลย ไม่ชัวร์พี่ว่าที่ไหนแต่ว่าส่วนตัวผมก็มองไปทางหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นที่อื่นได้เหมือนกันนะเพราะว่าอันนี้ผมไม่ค่อยแม่นนะครับเนาะก็ลองดูนะครับเนาะใครรู้ที่ดูชอบดูเนื้อละสนใจนะครับหรือว่า รู้ที่ชัวร์ๆละนะครับจัดเลยพี่นะสวยๆแบบนี้เก็บได้นะครับเอาไป500บาทนะรายการที่9นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่10ครับผม <coughs> เสียงยังมาหายๆอยู่เนาะบางทีต้องขออภัยด้วยเนาะพี่ๆหลายๆท่านอาจจะแบบเฮ้ยเสียงไม่เสียงมันน่ารำคาญหรือเปล่า ไม่ได้ตั้งใจนะพี่นะคือเสียงมันมาหายๆนะครับผมมีปัญหากับกล่องเสียงด้วยนะฮะเนาะก็ไม่เป็นไรนะพี่นะขออภัยด้วยนะครับรายการที่10นะครับนะนี่ฮะเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญนะพี่นะชิ้นนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับนะเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ2469นะพี่นะอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นเหรียญย้อนหรือเปล่าแต่ว่าด้วยความคมความอะไรเนี่ยผมว่าสวยนะนี่พี่ดูดิ พี่ดูยันนะ ตัวหนังสือคมหมดเลยพี่ เห็นไหมครับ หลังนะหน้านะครับเนาะนี่ดูหน้าครับ ติดชัดสวยเลยพี่ เอาลองดูครับผมดูชอบจัดไปพี่500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่11ครับผมนี่ฮะพระพิฆเนศได้มา2ชิ้นวันนี้องค์นี้นะครับนะรายการที่11นะฮะเป็นพระพิฆเนศศิลปะแบบนี้ผมดูเป็นสายใต้นะพี่นะผมดูเป็นสายใต้นะครับแต่ว่า <coughs> เนื้อหาเนี่ยเป็นเนื้อทองผสมนะครับแล้วก็ผสมหลายอย่างด้วยคืออาจจะด้านล่างเนี่ยตอนเทอย่างนี้อาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าคือมันมีเนื้อส่วนผสมที่เป็นเงินนะพี่นะแล้วก็ มีทองด้วยนะครับเนาะแล้วก็เนี่ยดูดิสวยมากนะฮะ ผิวพรรณทรงเซิงดีหมดเลยพี่ ส่องให้ดูเนื้อกันนะนี่ครับ นี่มีแดงด้วยนะเห็นไหมครับมีแดงมีเหลืองนะฮะคราบน้ำทองมีวิ่งตามซอกเห็นไหมครับนี่ แล้วซอกอย่างลึกเลยนะพี่นะแบบนี้นะครับ เก่าสวยมากเลยฮะเส้นไม่มีล้มนะพี่นะ ไม่มีตื้นไม่มีเบอร์นะครับนี่เห็นไหมครับ ส่องให้ดูกันแบบนี้ได้เลยเพราะว่า <coughs> สวยจริงพี่นะฮะดูให้ชอบครับผมดูชอบจัดได้จัดพี่500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่12ครับ <coughs> องค์นี้ก็เป็นพระพิฆเนศเหมือนกันนะพี่นะศิลปะก็ไปทางสายใต้เหมือนกันนะครับองค์นี้นะฮะเป็นพระพิฆเนศเนื้อทองแดงเถื่อนทองแดงเถื่อนเนี่ยเป็นทองแดงสมัยก่อนที่ถลุงไม่สุกนะครับเนาะหรือว่าถ้าสมัยก่อนที่เขาใช้กันก็ ทองแดงเก่าๆเนาะพี่เนาะพวกเนี้ยเขามีอะไรเขาก็เทแบบนั้นนะฮะก็ จะบอกว่าไงพี่พระองค์นี้เหมือนจะเคยผ่านการลงรักนะผมว่านะน่า จะผ่านการลงรักเพราะว่าเนี่ย มันมีค่าเหมือนรักนะพี่นะแต่ว่ามันล่อนออกไปค่อนข้างที่จะเยอะละแทบจะหมดแล้วด้วยนะฮะแล้วก็เนื้อหานะครับนะเนื้อหาก็เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะพี่นะ เนี่ย สีมันจะไม่สดเหมือนทองแดงใหม่นะพี่นะแบบนี้นะครับอ่ะลองดูแล้วกันนะครับเนาะใครรู้ที่ดูชอบจัดได้จัดพี่นี่ คาดสวยมากนะแล้วก็ ผมว่ารายละเอียดเขาดีนะปานีตดีนะครับรายการที่12นะครับนะ500 บาทรายการต่อไปนะครับรายการที่13ครับ อีกหนึ่งชิ้นครับผมพระแก่ทองแก่มากๆด้วย นะฮะนี่ พ่อเพชรครับผม มือเขาเรียกมืออะไรมือปกใช่ไหมแบบนี้มือปกหรือมือแปรผมไม่รู้ผมแยกพิมพ์ไม่ถูกนะนี่ อันนี้ผมไปนั่งคัดมานะได้มาเมื่อเช้านะครับ สวยนะพี่นะ สวยเลยครับผมพ่อเพชรพิจิตรนะฮะ2 สี่กว่านะครับ นี่ฮะ เนื้อหาแบบนี้เลยพี่ เนื้อดีมาก ดูชอบดูเป็นจัดพี่500นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่14ครับผมอันนี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อเช้าเหมือนกันนะเป็นแบบ เดิมๆเลยนะเลี่ยมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเลี่ยมฝีมือชาวบ้านนะบางทีนะก็ยุบย่นนะครับเนาะแต่ว่าพวกนี้ไม่มีผลกับพระนะครับเพราะว่าถ้าเอาไปแกะหรือว่าเอาไปเก็บงานดีๆก็สวยนะกรอบนะฮะอ่ะเอามาดูที่เนื้อพระก่อนนะครับรายการนี้นะฮะรายการที่14นะพี่นะองค์นี้เป็นพระทรง เขาเรียกทรงเทวรูปอะเนาะเป็นพระลพบุรีนะพี่นะปางประธานพรนะครับชิ้นนี้เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงพี่นะฮะเนื้อตะกั่วนะแล้วสนิมแดงกำลังขึ้นพี่นี่ขึ้นมาได้สวยมากนะครับไม่ได้คุมทั้งองค์แต่ว่าความเก่ามีให้เห็นแน่นอนนี่ครับเดิมมากฮะ แล้วผมได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ สินเนี้ยผมก็มองว่าเป็นสินทวานะพี่นะแต่ว่าจะขึ้นที่ไหนแค่นั้นเองไม่รู้ว่าที่ขึ้นที่ไหนแค่นั้นแหละนะครับเพราะว่าด้วยความเก่าความอะไรเนี่ยมีให้เห็นฮะ นี่พี่ดูรอยย่นแล้วกันเห็นไหมครับ ใครรู้ที่ดูเป็นดูชอบจัดเลยพี่พระแบบนี้เก็บได้นะครับรายการที่14นะครับนะเอาไป500บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่15ครับผม พระปิดตาครับองค์นี้ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะพี่นะเป็นพระที่ผมว่าเนื้อหาเขาดีนะเนื้อหาเขาดีคือเนื้อเขาออกไปทางสำริดเลยนะพี่นะเนี่ยพี่ดูดิ เห็นไหมครับ หลังยันแบบนี้นะพี่นะ ผมมองว่านะอาจจะเป็นหลวงพ่อทับหรือเปล่าสินเนี้ยนะครับเพราะว่า ผมคลับคล้ายคลับคาว่าใช่นะพี่นะผมก็ไม่ชัวร์นะแต่ผมก็มองไปทางนั้นแหละ <laughs> ผมมองไปทางหลวงพ่อทับนะฮะนะอ่ะรายการที่15ครับผมพระสวยๆแบบนี้ดูเป็นดูชอบจัดได้จัดพี่500บาทนะครับอยากได้ภาพเพิ่มเติมภาพนิ่งๆทักมานะพี่นะไม่ต้องเกรงใจนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมได้นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่16ครับผมองค์นี้เป็นพระปิดตานาคปกนะฮะพระปิดตานาคปกก็ถ้าจำไม่ผิดก็มี สายเขาอ้อเนาะที่เป็น อาจารย์ทองปานใช่ไหมหรือว่า ผมจำชื่ออาจารย์ไม่ได้ละนะครับที่เป็นสายเขาอ้อที่มีสร้างแบบนี้เหมือนกันนะฮะองค์นี้ก็ได้มาแบบนี้นะพี่นะพระสภาพเดิมดีนะครับ มีคราบเบ้าคราบอะไรเนี่ยพอมีติดให้เห็นอยู่เหมือนกันนะฮะนี่ เนื้อดูเนื้อเดี๋ยวโหเนื้ออย่างดีเลย เนื้อสวยมากนะครับ อ่ะลองดูครับพี่นะหลังยันสวยๆแบบนี้ครับดูชอบจัดไปพี่500นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่17ครับ วันนี้ได้ยุทธยามาด้วยนะเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะอ้าวนี่เลยครับรายการที่17นะครับเป็นพระชัยนะครับพระชัย เขาเรียกว่าหน้าอะไรนะหน้ากระบี่ใช่ไหมที่ว่าของเจ้าคุณศรีครับ เนี่ย พี่ดูเนื้อนะ ส่องให้ดูเนื้อนะครับเนี่ย2-4 กว่าเนื้อนี้ได้เลยพี่เนื้อถึงนะองค์เนี้ย แล้วพี่ดูหน้านะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อไม่น่าเกลียดเลยนะเนื้อสวยนะครับ พวกนี้เป็นเนื้อโลหะผสมนะพี่นะ รอยตะบงตะไบนะครับ คราบนะพี่นะสนิมคราบเดิมมากนะฮะพระองค์นี้ เจ้าของเก็บไว้ในกระป๋องนะผมบอกเลยเนี่ยนะเขายังไม่รู้เลยที่ไหนผมก็แต่ผมคิดว่าผมจำได้นะครับเนาะ <laughs> เป็นพระชัยนะครับนะพระชัย เจ้าคุณศรีนะครับเนาะเนี่ย ลองดูพี่คิดว่าใช่เหมือนกันก็จัดแล้วกันเนาะเอาไป500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่18ครับผมยุทธยามาแล้วฮะ นี่ครับ ผิวไฟเดิมมากพี่ เขาเรียกว่าผิวอะไรนะผิวไฟไหมหรือว่ารอยไฟรอยตามดนะครับเนาะพวกนี้เกิดจากโลหะที่ ยังละลายหรือว่าหลอม ยังแบบไม่เดือดจัดหรือไม่สุกจัดนะพี่นะพอเทเข้าไปในบล็อกในพิมพ์เนี่ยฟองอากาศมันดันขึ้นเห็นไหมฮะนี่ พระองค์นี้ธรรมชาติมากพี่แล้วพี่ดูหน้าตานะอย่างสวยฮะ ยุทธยาครับผมไม่ต้องสืบนะฮะหน้านี้นะครับนี่ ผิวเป็นผิวคล้ายๆผิวมะระนะฮะ นี่ครับ นี่รอยแร่หลุดรอย ขี้บงขี้เบ้านะครับแล้วพี่ดูหน้าดูเนื้อนะ สวยแบบนี้พี่ ต้องจัดแล้วแหละนะฮะ สวยแบบนี้ต้องจัดแล้วแหละนะครับสวยมากสวยจริงครับ เอาดูครับผมดูชอบจัดได้จัดพี่รายการที่18นะครับนะ500 บาทรายการต่อไปนะครับรายการที่19ครับผม นี่ครับได้มาอีกแล้วนะฮะเมื่อเช้านี้ ไปได้มาองค์นี้นะพี่นะพระเดิมมากแล้วคราบขี้เบ้าอย่างเดิมครับ คราบกุคราบขี้เบ้าเขาเดิมเลยนะฮะชิ้นนี้เป็นพระยอดธงกุ วัดโคกงิ้วนะครับ โคกงิ้วบุรีรัมย์ใช่ไหมถ้าผมจำชื่อวัดไม่ผิดนะฮะ องค์นี้พิมพ์ใหญ่นะพี่นะ มันมีอยู่ที่ผมเจอมานะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่องค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่แล้วก็เนื้อองค์นี้เป็นเนื้อทองผสม นะฮะส่องให้ดูกันนิดนึงจะได้ดูความเดิมของเนื้อครับนี่ฮะ แล้วพี่ดูคราบครับ แบบนี้ไม่ได้คราบสกปรกนะพี่นะเขาเรียกคราบขี้เบ้านะครับนะคราบขี้เบ้าคราบขี้กุนะครับเดิมๆเลยพี่ นี่ครับเดิมมากองค์นี้ได้มาเมื่อเช้า แบบไปเขี่ยเจอยังแบบอุ๊ย สวยนะองค์นี้หน้าตาติดดีด้วยนะฮะอ่ะลองดูครับพี่นะชมชอบเหมือนกันก็จัดไปพี่500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่20ครับผม องค์นี้นะครับนะเป็น <coughs> พระยอดธงอยุธยาอีกหนึ่งองค์ฮะได้มาเมื่อเช้าเหมือนกัน องค์นี้ ผมดูแบบนี้ครับคือองค์นี้พระองค์เนี้ยเขาอาจจะแก่นาค เพราะว่าด้วยน้ำหนักแล้วก็ อะไรนะ เนื้อนะครับนะเนื้อกับน้ำหนักเนี่ย ผมว่าได้นะฮะนี่แล้วพี่ดูเนื้อนะครับเขาจะออกแดงแต่ไม่ได้ออกแดงสดเหมือน เนื้อทองแดงนะพี่นะแต่ว่าเขาจะออกแดงทึบๆทึมๆนะพี่นะแล้วก็เนื้อเขาจะดูนวลละเอียดกว่านะฮะนี่ลองส่องให้ดูเนื้อกันแบบนี้ คราบเดิมๆนะพี่นะเนี่ยคราบเดิมๆเลยไอ้คราบดินเหลืองๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรได้มาแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ส่องให้ดูกันแบบนี้เลยนี่พี่ดูเก่าไหมนะ คราบความเก่าคราบอะไรมีให้เห็น หยุดยาพี่ ไอ้คราบเหลืองๆคราบดินนี่ถ้าเกิดอยากให้ผมล้างออกให้แปรงออกให้บอกนะพี่นะเดี๋ยวผมจัดการให้ได้นะครับนะทำความสะอาดพระนี่งานถนัดเลยพี่ <laughs> ชอบนะครับนะชอบล้างชอบทำความสะอาดนะพี่นะแต่ว่าก็บางองค์ก็ดูคลาสสิกก็ไม่อยากจะทำเหมือนกันนะพี่นะแต่ว่าอย่างเงี้ยถ้าอยากให้ทำความสะอาดให้บอกได้นะฮะนะเดี๋ยวผมจัดการให้นะแบบนี้ล้างไม่ยากพี่นะโดนน้ำอุ่นก็หลุดละนะครับก็ลองดูนะครับเนาะชมชอบจัดไปนะพี่นะ500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการสุดท้ายแล้วนะฮะรายการที่21ครับผมนี่ฮะได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับนะเป็นพระร่วงเปิดโลกนะพี่นะหรือว่าเป็นพระปางเปิดโลกนี่แหละเนื้อเป็นเนื้อทองผสมนะครับหรือดีๆเลยเนี่ยผมว่านะ ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะ <laughs> มือบอลนะเนี่ยเป็นรอยเทียนนะพี่นะ อาจจะเป็นพวกทองดอกบวบด้วยนะครับคือผมเคยได้มาองค์หนึ่งองค์นั้นก็สวยเหมือนกันนะพี่นะหน้าสวยมากแล้วครับเนาะแล้วองค์นี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อเช้านะฮะเนี่ยหน้าใช้ได้เลยนะพี่นะ นี่รอยเหมือนจะเป็นรอยเทียนหรือรอยยางหรือรอยอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าตอนไปได้มาก็ สภาพก็เขอะๆหน่อยแหละนะผมเอามาล้างนะอันนี้บอกเลยนะมาล้างทำความสะอาดนะพี่นะไม่ได้ล้างผิวนะครับนี่แค่ล้างทำความสะอาดเฉยๆนะโดนแค่น้ำอุ่นนะแล้วก็พวกกันแปรงออกก็คราบสกปรกมันก็หลุดละนะครับนี่ แต่ว่าอันนี้มันไม่หลุดนะน่าจะเป็นคราบยางหรือคราบเทียนอะไรสักอย่าง นะครับเนาะได้มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้แหละเนาะธรรมชาติดิ <laughs> นะฮะใครชอบความเดิมนะครับเนาะก็จัดไปแล้วกันพี่นะสวยๆแบบนี้จัดได้จัดพี่เอา500 บาทนะครับหมดละนะฮะวันนี้มีของเท่านี้ครับผมนะ21 องค์ 21 ชิ้นนะครับชมชอบชิ้นไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้เลยผ่านเบอร์โทรนี้นะครับ 0919285535 นะครับ 0919285535 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับผมแอดไว้ได้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น LINE แอดนะครับก็จะเป็น @937gyicl นะครับ LINE แอดมีไว้ทั้งแจ้งเตือนนะพี่นะแล้วก็มีไว้ทั้งสอบถามพี่ๆด้วยนะครับแบบอยากได้ชิ้นไหนบอกได้เลยนะฮะผ่าน LINE แอดผ่าน LINE ได้หมดนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ